ค่างวดถ้าฟรีดาวน์นะครับ งวดอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ชอบแม็กอยากได้เป็นล้อ standard ตัวนี้เรามี เป็นล้อเดิมให้ ราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับเซลเอโตโยต้าชัวร์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ค่างวดเบาๆ เดี๋ยวเชิญดูรอบๆรถนะครับผม ครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมไฟหน้า นะครับผม ตัวนี้มี สกู๊ปนะครับ มี ช่องดักลมให้เข้าไประบายอากาศให้กีอินเตอร์นะครับผม ส่วนกระจกนะครับ เป็นกระจกโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับ เก็บได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ถึงจะเป็นตัว J แต่ก็เป็นตัว J ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้ที่ว่าแต่งล้อให้ก็จะเป็นล้อแม็กใหม่พร้อมยางใหม่ มีอ่าคาลิเปอร์ครอบแต่งให้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้ มือจับนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งสี่นะครับ ด้านในนะครับผม ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าสีเทานะครับ ชุดเครื่องเสียงเป็นระบบ บูเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์แบ็กสองใบ นี่ด้านหลังนะครับผม ก็จะมี liner ให้แล้วก็จะมี ค้ำหลังที่แถมไปให้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาเป็นรถ standard เนี่ย ก็จะได้เป็นกันชนท้ายไปนะครับ เลือกได้นะครับผม แต่ถ้าแต่งเข้ากับชุดนี้มันก็จะเข้ากันกับชุดล้อนะครับ เดี๋ยวชมด้านนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ ที่นั่งคนขับมีแอร์แบ็ก ชุด เครื่องเสียงสามารถต่อบลูทูธได้เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ของวีโก้ที่เป็นชุดนี้จะเป็นชุดชุดโฉมสุดท้าย เกียร์ห้าเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ แถมแต่งล้อให้ทั้ง สี่ ล้อนะครับ มีล้อมีค้ำด้านหลังให้สวยๆเลยนะครับ ค่างวดถ้าฟรีดาวน์นะครับ งวดอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ชอบแม็กอยากได้เป็นล้อ standard ตัวนี้เรามี เป็นล้อเดิมให้ ราคาก็จะลดลงมาอีกนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ครับผม